กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านนะครับ สนใจติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ วันนี้นะครับก็ได้ไป เหมาพระมาหนึ่งชุดนะครับพี่นะได้มาหนึ่งชุดคัดมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ สะสมบูชากันนะครับ มี ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ วันนี้ก็ได้พระสมเด็จนะครับ เป็นกุวังหน้ามาสององค์นะครับพี่ นะครับ เป็น พิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์ สร้างเมื่อปีสองพันสี่ร้อยแปดนะครับพี่นะ สร้างเมื่อปีสองพันสี่ร้อยแปดนะครับ เป็น ยุคปลายแล้วนะครับพี่นะ ยุคปลายๆของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพี่นี่นะครับ เป็นกุวังหน้านะครับพี่นะ เนี่ย เจ้าของเนี่ยเป็นทหารนะพี่นะ เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นทหารผู้หญิงนะครับ นี่นะครับ เขาแบ่งบูชามานะครับพี่นะ นี่นะครับ เป็นสมเด็จกุวังหน้านะครับพี่นะ ปีสองพันสี่ร้อยแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่นะ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่นะครับ รายการที่หนึ่งเนี่ยเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะครับ แต่ ซุ้มเนี่ยตัดตัดเอียงเอียงนะครับพี่เนี่ย อย่างสมมุติว่าพระเอียงอย่างนี้นะเนี่ยพระตรงๆนี้นะพี่นะ เนี่ยพี่ดูเดี๋ยวเขาตัดปาดเนื้อพระตัดเอียงเอียงเฉียงนะครับ เป็นคนโบราณนะพี่นะ อ่าเขาก็ไม่ได้ตัดให้สวยงามอะไรมากมายนะครับพี่นะ นะครับ เราก็ดูเนื้อพระนะครับ เนื้อพระเนี่ยเก่านะครับพี่นะ เก่าแก่งเป็นพระสมเด็จพุทธจารย์โตวัดระฆังนะครับพี่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ เนี่ยเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์เนี้ยนะครับ เนื้อสวยเนื้อเก่ามากนะครับพี่ นะครับ เนื้อเก่ามากนะพี่นะ แล้วมีเม็ดมวลสารเนี่ยอยู่ข้างนี้เลยนะครับพี่ นะครับ พี่ดูฟอร์มพระนะครับ สวยงามมากเลยนะครับพี่ นี่นะครับพี่ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะ พระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะครับ สวยมากนะครับพี่นะ นี่มีเม็ดมวลสารนะครับ ด้านหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่นะ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ พี่นะ สวยๆเดิมๆนะครับ พระ สวยๆเลยนะครับ พี่องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ พี่ดูนะครับ เนื้อสวยเก่ามากเลยนะครับ พี่นะครับ เอาที่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ พี่นะ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สองเป็นพระสมเด็จ นะครับ เป็นของวัดบางขุนพรหมนะครับ พี่นะครับ เป็นของวัดบางขุนพรหมนะครับ นี่นะครับ เป็นของวัดบางขุนพรหมนะครับ ลงรักมาด้วยนะครับพี่ นะครับ เป็นพระลงรักแปะทองมานะครับ แต่ว่า อาจจะหลุดล่อนตามกาลเวลานะครับ พี่นะนี่นะครับ นี่เป็นพระลงรักเก่าเลยนะครับ พี่นะของบางขุนพรหมนะครับ พี่ นี่นะครับ บางขุนพรหมนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะพี่นะสนใจติดต่อได้เลยนะครับ พี่นี่เก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับ บางขุนพรหมเก่าๆนะครับ พี่ นี่นะครับ นะครับ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พี่นะบางขุนพรหมนะครับ พี่มามีมาองค์เดียวนะครับ นะครับ ต่อมาเป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับ พี่นะเป็นพิมพ์ อ่าหลวง สมเด็จโตพิมพ์ไกเซอร์นะครับ พี่นี่นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นคราบเน่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เก่าๆสวยๆเลยนะครับ พี่นะเนี่ยมีเม็ดมวลสารนะครับ เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะพี่เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับ เนื้อเก่ามากนะครับ พี่นะ เนื้อเก่ามากเลยนะครับ พี่ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับ นี่เนื้อด้านหลังนะครับ เน่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ นี่นะครับ มวลสารยุบย่นย่อแบบนี้เลยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะพี่นะเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับ นะครับ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พี่นะสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นกุวังหน้านะครับ พี่นะเป็นกุวังหน้านะครับ สองสี่ศูนย์แปดนะครับ พี่นะสองสี่ศูนย์แปดนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ เป็นของทหารนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ พี่นะเป็นผู้หญิงนะครับ ท่านก็ปลด นะครับปลดเกษียณแล้วนะครับ พี่นะแกชอบพระนะครับ พี่นี่นำมาแบ่งปันนะครับ พี่พี เอฟ ซี นะ เนี่ยสวยๆเลยนะครับ พี่นะสวยๆเลยนะครับ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พี่นะ นะครับ ต่อมานะครับ พี่นะต่อมาองค์นี้นะครับ เป็นพระ พระผงสุพรรณนะครับ พี่นะครับ องค์นี้เนื้อเก่าสวยมากนะพี่นะครับ พระเนี่ยเหมือนมีการลงรักยางไม้มานะครับ พี่นะครับ พระเนี่ยเหมือนมีการลงรักเก่ามานะครับ แล้วก็ดูฟอร์มพระนะครับ สวยงามนะครับ อกใหญ่ล่ำนูนดีนะครับ พี่นะครับ สวยเลยนะครับ พี่นะสวยเลยนะครับ พี่นะพระ อ่าพระผงสุพรรณนะครับ พี่นะพระผงสุพรรณดูนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นลายนิ้วมือคนโบราณนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ พี่ เนี่ยนะครับ เป็นลายนิ้วมือคนโบราณนะครับ พี่ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พี่ นะครับ <coughs> ต่อมานะครับ พี่องค์นี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ พี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระ พระพระเหนือหรือพระลาวนะครับ พี่นะไม่แน่ใจนะพี่เนี่ย เป็นเหรียญหันข้างแบบนี้นะครับ พี่นะแล้วก็ภาษาเนี่ยเป็นภาษาลาวนะครับ เป็นอักขระภาษาลาวนะครับ พี่นี่นะครับ เนี่ยเม็ดคมๆเลยนะครับ เม็ดสังวานคมๆเป็นเหรียญหันข้างแบบนี้นะครับ พี่ เนี่ยพร้อมกรอบมาแบบนี้เลยนะครับ นะน่าจะเป็นเหรียญลาวนะครับพี่นะเพราะว่า ตัวอักษรนะครับ แบบนี้นะครับพี่นะ เนี่ยเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่อันนี้เป็นพระผงนะครับ พระผงหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับพี่นะครับ นี่หน้าตาติดคมชัดเลยนะครับพี่นะนี่นะครับ พระผงหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับพี่ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับมีความเก่านะครับพี่นะมีคราบไขคราบ ความเก่าขึ้นเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับพี่นะ เนี่ยเป็นพระผงหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับพี่นะ สวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับพี่อันนี้เป็นพระ เนื้อผงของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับเป็นพิมพ์วันทานะครับพี่ นะครับเป็นพิมพ์วันทานะครับพี่นี่เก่าๆเลยนะครับพี่ นะครับเก่าๆสวยๆเนื้อเก่าๆเลยนะครับ นะครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่เนื้อนะครับ เนี่ยพระเนี่ยคมชัดลึกเลยนะครับพี่นะเขากดพิมพ์ไว้ลึกเลยนะครับพี่ ดูนะครับพระสมัยก่อนนะครับกดพิมพ์ลึกนะครับพี่ นะครับเนื้อเก่านะครับพี่นะแล้วพระเนี่ยเหมือนมีการลงรักมานะพี่ นะครับพระเนี่ยเหมือนมีการลงรักเก่ามาเลยนะครับพี่ นะครับสวยๆเลยนะครับเป็นพระพิมพ์วันทานะครับพี่นะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะ ต่อมานะครับพี่องค์นี้นะครับเป็น อ่าเป็นพระ เอ อะไรนะลืมชื่อละพระ นครปฐมพี่ นะครับเป็นพระนครปฐมว่ะพี่เนี่ยเป็นพระอะไรนะ หลวงพ่อเงินป่ะพี่นะครับนะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์พระพุทธยืนด้านบนนะครับพี่นะเป็นพระพุทธยืนแบบนี้นะครับ เนี่ยน่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่นะหลวงพ่อเงิน นะครับแบบนี้นะครับเป็นเนื้อผงนะพี่นะเป็นเนื้อผงนะครับ เนี่ย เป็นเนื้อผงนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่ นะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะครับเป็นพิมพ์สองหน้าแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้นะครับ นี่นะครับเป็น เหรียญเจ้าสัวนะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ชุบทองนะครับพี่นะเจ้าของเนี่ยนำไปชุบทองคำมานะครับพี่ นะครับเขาเรียกว่าเหรียญเจ้าสัว หลวงปู่บุญนะครับเปียกทองนะครับเปียกทองคำแท้นะครับพี่ นะครับเป็นเหรียญเปียกทองคำแท้นะครับพี่นะครับ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่นะด้านหลังเนี่ย มีรอยจานนะครับแบบนี้ครับแล้วก็หูเหรียญเนี่ยเป็นการเชื่อมแบบโบราณมาแล้วนะครับ นี่นะครับเนี่ย ลูกศิษย์น่าจะเอาไปชุบทองคำแท้มานะครับพี่นะเนี่ยเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับชุบทองคำนะครับ ต่อมานะครับพี่ องค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นพิมพ์คอแอลนะครับพี่นะเป็นพิมพ์คอแอลปีหนึ่งห้านะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้านะครับพี่ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับพระเนี่ยเดิมมากนะพี่นะพระเนี่ยเดิมมากเลยนะครับ เนี่ยพระสวยเดิมนะครับพี่ดูเส้นตาเส้นขอบตาคมๆเลยนะครับพี่ นะครับแล้วพี่ดูเนี่ยพี่ นี่มีเส้นเหมือนเป็นเสี้ยนนะครับด้านในนะครับพี่นะเป็น เป็นเงี้ยงนะครับเนี่ย แล้วพระเนี่ยเก่ามีคราบยาขัดพระนะครับแบบดำๆนะครับ เนี่ยตามรอยตะไบเนี่ยพี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เนี่ยมีครีบปิ้นมาด้านหลังแบบนี้เลยนะครับพี่นะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์คอแอลนะครับพี่นะพิมพ์คอแอลนะครับนี่ นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะนี่ด้านล่างนะครับ ต่อโค้ดนะครับพี่นะหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ นี่นะครับต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับพี่ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์คอแอลนะครับพี่นะเอาหนึ่งพัน ห้าร้อยบาทนะครับพี่นะเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้นะครับเป็น เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับพี่นะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ นี่ครับมีรอยจานนะครับพี่ นี่นะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่นะเนื้อสีเข้มๆเลยนะครับพี่ นะครับเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับพี่นะนี่นะครับ ด้านล่างนะครับจานเป็นรอยยันนะครับเขาเรียกยันกอหญ้านะครับพี่ นะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับนะนี่นะครับเอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับพี่ นะครับต่อมานะครับพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ หลวงพ่อเงินเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเงินเก่าๆเลยนะครับพี่ๆสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับพี่นี่ด้านข้างครับ เนี่ยเป็นรอยตะเข็บแบบนี้นะครับพี่นะแล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อ อ่าสีออกส้มๆเหลืองๆนะครับเป็นสาทองเหลืองนะครับพี่นะ พระเก่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่นะ เนี่ยครับ สวยนะครับสวยเดิมๆเลยนะครับพี่นะเนื้อเก่านะครับพี่นะ เนี่ยหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่นะด้านล่างเนี่ยก็เป็นช่อแบบนี้นะครับพี่นะ นะครับสภาพสวยนะครับพี่นะสภาพสวยนะครับ นะครับเอา สองพัน บาทนะครับพี่นะเอา สองพัน บาทนะครับพี่นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้นะครับเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับพี่ นี่ครับปีหนึ่งแปดนะครับพี่นะด้านหลังเป็นรูปต้นไม้นะครับพี่ นะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ เนี่ยเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับพี่นะเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่ครับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับ เนี่ยด้านหลังเป็นรูปพุ่มไม้อย่างนี้นะครับพี่นะ เอาเก้าร้อยบาทนะพี่นะเอาเก้าร้อยบาทนะครับเหรียญจันฟั่นนะครับ ต่อมานะครับพี่นะอันนี้เป็นรูปถ่ายโต๊ะหมู่บูชานะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับพี่นะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยโต๊ะหมู่บูชานะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นตะกรุดห้าดอกนะครับพี่นะตะกรุดห้าดอกเลี่ยมมาจากวัดเลยนะพี่ นะครับเจ้าของบอกเลี่ยมมาจากวัดเดิมๆนะครับบูชามาจากวัดแบบนี้เลยนะครับพี่นะ ด้านด้านหลังรูปเนี่ยเป็นรอยปั๊มตาวัดนะครับพี่นะเป็นสีปั๊มตาวัดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตะกรุดของหลวงพ่อกวยด้วยนะครับพี่นะ นี่นะครับพี่นะเขาเรียกว่ารูปถ่ายโต๊ะหมู่บูชาหลวงพ่อกวยนะครับพี่ นะครับนะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ นะครับมาคู่กันเลยนะครับพี่นะอันนี้เป็นรูปถ่าย นะครับพี่นะรูปถ่ายด้านหลังปั๊มตาสิงแบบนี้นะครับพี่ นะครับแบบนี้เลยนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับพี่นะ เนี่ยสวยๆเลยรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับพี่อันนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับพี่นะ ต่อมานะครับพี่อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะครับพี่นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับนะแขนเนี่ยกล้ามเป็นมัดเลยนะพี่นี่นะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์หลวงพ่อคูณ อ่า ถ้าเป็นเหรียญเหรียญนั่งเต็มองค์รุ่นแรกนะครับเนี่ยเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์รุ่นแรกนะครับ รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองนะครับปีหนึ่งสอง นะครับเป็นเหรียญครึ่งองค์ปีหนึ่งเจ็ดก็เป็นเหรียญครึ่งองค์นะครับ อันนี้เป็นเหรียญนั่งเต็มองค์รุ่นแรกของหลวงพ่อคูณเลยนะครับพี่นะครับ เลือกเหรียญต้นแบบเลยนะครับพี่ นี่นะครับเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะเขาต่อโค้ดคมๆนะครับพี่นะ แบบนี้เลยนะครับพี่สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับปีหนึ่งเก้านะครับพี่นะปีหนึ่งเก้ารุ่นสร้างบารมีนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่ นะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่นะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ นะครับไม่ค่อยเจอนะครับเหรียญสร้างบารมีนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์ พระอาจารย์ฟั่นนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับวัดอุดมสมพรนะครับพี่ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่นี่นะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เนี่ยเหรียญยุคเก่านะครับก็กล้ามจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับเป็นพระทาง เกจิสายกรรมฐานนะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็เป็นรูปแบบนี้นะครับที่ผมเคย บอก เอฟ ซี ไปนะครับว่าถ้าเป็นพระสายกรรมฐานเนี่ยด้านหลังเหรียญนะครับ จะเป็นแบบนี้แทบทุกเหรียญเลยนะครับเนี่ยด้านหลังจะมีรูป รูปบาทรูปกดรูปกานะครับแบบนี้นะครับ เนี่ย เป็นแบบนี้แทบทุกเหรียญเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับ เป็นสายพระกรรมฐานนะครับพี่นะนี่นะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะเอา หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต่อมานะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับพี่เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่นะสภาพ สวยเก่าเก็บเลยนะครับเนื้อพุนๆนะครับพี่นะเนื้อพุนๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเจ้าของเนี่ยลิห้อยจนแบบห่วงเนี่ยหลุดออกไปแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ยสภาพนะครับพี่ดูนะครับเนี่ยเป็นรอยตะไบด้านล่างนะครับพี่ นะครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะเก่าๆหลวงพ่อเงินเก่าๆเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพี่นะเหรียญจอบเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับพี่ นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดสองหน้านะครับ เป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นะครับเป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับพี่นะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นะวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูพระสมเด็จนะครับนี่นะครับ องค์เนี้ยเป็นพระสมเด็จที่ผมใช้อยู่นะครับพี่นะเป็นพระสมเด็จที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาแกะให้ดูนะครับเพราะว่ามีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ หลายท่านนะครับอยากชมนะครับอยากชมพระสมเด็จที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูนะครับพี่นะผมมีองค์เดียวนะครับพี่ นะครับพระสมเด็จผมมีองค์เดียวนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ตั้งนานแล้วนะพี่นะผมใช้มานานแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับพี่ นี่นะครับ มันพิเศษนะพี่นะผมถึงใช้นะองค์นี้นะครับพี่ดูนะครับ นะครับเนี่ยเนื้อเนี่ยเก่าแล้วพระเนี่ยแอ่นโค้งนะครับพี่นะพระเนี่ยแอ่นโค้งแบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ดูนะ เนี่ยเป็นพระที่ผมใช้อยู่นะครับพี่นะ เนี่ยเป็นวัดระฆังเลยนะครับพี่นะเนี่ยเนื้อเนี่ยเป็นวัดระฆังเลยนะครับ เนี่ยมีเม็ดมวลสารนะครับพี่นะมีเม็ดมวลสารนะครับพี่ นี่นะครับเม็ดมวลสารขึ้นเลยนะครับพี่นะเนี่ยที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่นะครับแต่ที่พิเศษกว่านั้นคือพี่ดูนะครับขอบเนี่ยเป็นสองชั้นนะครับพี่ นะครับขอบเนี่ยเป็นสองชั้นนะครับพี่ดูนะครับ เนี่ยปกตินะครับพระเนี่ยจะต้องตัดในชั้นนี้นะครับพี่นะจะต้องตัดในชั้นนี้นะครับ เนี่ยแต่ว่าองค์เนี้ยเขาตัดตัดด้านบนไปอีกนะครับพี่นะเนี่ยเลยเป็นพระขอบสองชั้นนะครับพี่ นะครับมันมีความพิเศษนะครับพี่ ผมเลยเก็บไว้ใช้นะครับพี่นะ นี่นะครับ เนี่ยขอบมันสองชั้นนะครับพี่นะเขาเรียกว่า อ่า อ่าเขาเรียกอะไรแม่พิมพ์นะพี่นะแม่พิมพ์นะ เนี่ยเป็นแม่พิมพ์นะครับ เนี่ยขอบสองชั้นแล้วเนื้อเนี่ยมีความเก่าเนื้อเน่าๆนะครับพี่นะ เนี่ยพี่ดูนะครับพี่นะนี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะของผมนะ นี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับพระสมเด็จนะครับพี่ นะครับ อ่ะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับ ร้านมรดกพระเครื่องนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะสนใจอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับติดต่อมาบูชาพระนะครับแบ่งปันพระบ้านนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เลือกสะสมบูชากันนะครับ วันนี้นะครับทางร้านเราก็ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ